ผลข้างเคียงของการใช้ THC นะครับก็ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องกัญชานะฮะจะมีทั้งสาร THC แล้วก็ ซี บี ดี นะเราจะพูดถึงทั้งผลเสียของมันนะครับข้อบ่งชี้ทางการแพทย์จริงๆแล้วข้อบ่งชี้คืออะไรนะครับก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องการใช้กัญชาก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับก็อันดับแรกนะผลเสียของมันแล้วกันนะฮะผมเคยเจอนะหนึ่งคือคนไข้ใช้แล้วเป็น panic attack เป็นอาการ panic มาที่ฉุกเฉินเลยนะฮะหรือบางทีมีรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่ความเป็นจริงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหลุดออกจากร่างตัวเองแล้วไม่เป็นตัวเองอันที่สองนะครับใช้ไปนานๆนะครับคุณจะมีสิ่งที่เรียกว่า motivational syndrome นะครับคือไม่มี motivation คุณจะเหมือนสล็อตนะฮะที่แบบไม่อยากทำอะไรวันๆก็นั่งเฉยๆนะครับซึ่งภาวะนี้รักษายากมากอันที่สามนะครับถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยบางทีคุณจะมีภาวะคลื่นไส้อาเจียนที่เป็นแบบเรื้อรังและเป็นไม่หายนะครับอย่างที่สี่นะครับใช้ไปนานๆสมาธิความจำคุณจะแย่ลงบางที ไอ คิว เนี่ยคุณก็จะ drop ลงอย่างที่ห้านะครับอันนี้เจอค่อนข้างเยอะนะบางทีกระตุ้นให้เป็นโรคจิตเภทไบโพล่าซึมเศร้าวิตกกังวลได้ซึ่งพอใช้กัญชามานะกัญชาอยู่ในเลือดนานก็รักษาโรคพวกนี้ยากขึ้นอีกนะครับอย่างที่หกนะอย่างสุดท้ายคือมันเป็น gateway drugs ก็คือเป็นประตูไปสู่ยาเสพติดชนิดอื่นนะถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นใช้มันก็จะไปใช้สู่ไปใช้ยาบ้ายาไอซ์ยาประเภทอื่นนะฮะทำให้ติดสารอื่นไปอีกแล้วข้อบ่งชี้ในการใช้ทางการแพทย์นะมีห้าข้อนะครับอันนี้เอามาจากประกาศของกัญชาทางการแพทย์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเป็นของราชวิทยาลัยทุกราชวิทยาลัยของหมอเลยนะที่เป็นหมอเฉพาะทางข้อบ่งชี้ข้อแรกนะครับคือมีอาการปวดที่ดื้อต่อการรักษาในคนไข้ที่ดูแลแบบประคับประคองหรือว่า palliative care อย่างที่สองนะครับคือปวดเส้นประสาทที่ดื้อต่อการรักษานะอย่างที่สามมีภาวะคลื่นไส้อาเจียนที่เกิดจากการให้ยาเคมีบำบัดข้อสี่คือมีอาการเกร็งที่พบได้ในโรค เอ็ม เอส หรือ multiple sclerosis แล้วก็มีการบาดเจ็บที่ไขสันหลังข้อสุดท้ายก็คือเป็นโรคลมชักที่ดื้อต่อการรักษานะครับข้อบ่งชี้มีแค่ห้าข้อนะครับก็ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ใช้ในการใช้รักษาทางการแพทย์ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับในแง่จิตเวชนะครับไม่มีที่ใช้นะในโรคจิตเวชเลยนะครับก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ